สวัสดีพวกเฮียวันนี้กูอยู่ที่ค่าย จี ที เอ็ม เลย สล็อตค่ายนี้ก็ภาพสวยแตกง่ายเหมือนกัน เออมันมีซื้อ free spin ด้วย แต่ไม่รู้เกมไหนเดี๋ยวรอบหน้ากูจะรีวิวให้ดู กูพกทุนมาห้าร้อยบาท รอแป๊บหนึ่ง หาเฮียอะไรอยู่นี่ไง อ่า สิบลาย เอาแหละ bet ยี่สิบนี่แหละ auto ไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูด้วยนะมึงแคนดี้ตองแปดเพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยสัตว์ ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยคำหยาบคายอ่ะไม่พอใจก็เตะก้านคอกูได้เลย หลอกกูหลอก ใครอยากสมัครอยากจะทดลองเล่นอยากจะลงทุนอยากจะได้ตังค์ใช้ มึงคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube นี่เลยไอ้สัตว์คลิกมาสมัครเลยกิจกรรมดีๆมากมายสมัครก่อนรวยก่อนสมัครทีหลังก็รวยทีหลังดิโง่เฮีย ตอนนี้ยังไม่เข้าเลยสัตว์ หมดไปร้อยหนึ่งแล้ว เออ อะไรวะเงียบจังวะ ค่าย จี ที เอ็ม ก็มีซื้อ free spin เหมือนกันนะแตกง่ายเหมือนกัน big win เลยเป็นไงเฮีย โอ้โห วายมายีดอกทองสามตัวสี่ตัว ไปต่ออย่าเพิ่งท้อใจ ทุนยังไม่หมดอย่าเพิ่งเลิก กูตั้งเป้าหมายมาแล้วว่า หมดห้าร้อยกูจะเลิก big win อีกแล้วไอ้เฮีย เป็นไงเราแปดสิบบาท ไปอย่าย่อท้อมา เอาไรสิบหกบาทไปต่อเรื่อยๆค่าย จี ที เอ็ม เกมเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ภาพสวยเหมือนกัน ลองไปหาเล่นดู เล่นง่ายๆสล็อต คลิกก็หมุนคลิกก็หมุน โดยคิดอะไรมากมายไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้กูคิดมากปวดหัวแล้วเนี่ย แม่งเงียบกริบเลยอ้าว big win เลยเหี้ย เป็นไงแปดสิบสี่ เออยังได้เรื่อยๆว่าตีตื้นขึ้นมาแล้วห้าร้อยบาท ตอนนี้ทุนกูใช้ไปแล้วหกบาทไอสัตว์เอ้ย มา ไม่เป็นไรไปต่อเรื่อยๆอ่ะ มา สล็อตมันต้องหมุนไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยแล้ว เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย กูนึกว่าจะเข้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูด้วยนะมึงแคนดี้ตองแปด big win เลยเหี้ยเอ้ย สี่สิบเอ็ดบาท เออ มันก็มาเรื่อยๆแหละ แต่มึงต้องใจเย็นๆหน่อย หมุนไปเรื่อยๆ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆหมุนเหมือนกูนี่ หมุนอย่างเงียบสงบไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยสัตว์ ได้มาแปดสิบกว่าบาทไม่ถึงร้อยด้วยเหี้ย เดี๋ยวก็มา big win อีกแล้วไอ้สัตว์ โอ้แปดสิบสองบาท มันดีมีสามช่องเองเกมนี้ big win เลยสัตว์ลิงสามตัวเรียง โอ้โห มาเป็นไง โอ้โห มาครับกำไรกำไรแล้วตอนนี้ ไปต่อ ใครอยากเอา big win อีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ใครอยากจะเล่นอยากจะสมัครอยากจะลงทุนมึงคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลย กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนให้ช่องกูด้วยนะไอ้หน้าหี